สามที่ที่จะขายใช่ไหมคุณเจี๊ยบ ก็คือซอยแยก10แยก7แล้วก็เมื่อกี้แยกอะไรนะ
อันนี้แยก7
แยก7
โยธินพัฒนา11
เออเออ
แยก 7
เออแล้วก็มีที่ที่มีสวนกล้วย
และที่ ตรงนี้ที่มีห้อง18ห้องเนี่ย
เออและอีก18ห้องที่จะขาย
อยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็ที่ริมแม่น้ำ นะ
คลอง
ที่ริมคลองนะคะอยู่เลียบด่วน นะซอยโยธินพัฒนาใครสนใจก็
ข้างหน้าเป็นตึกม่วงๆ
0859399909 อ่า
ข้างหน้าก็เป็นพี่น้องกันแต่เขาคงไม่ขาย
เขาก็ประกาศขายอยู่ ทางเข้าก็ดีค่ะ อยู่ทางเข้าหมู่บ้านลาดพร้าว นะคะและอีกที่หนึ่งเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านลาดพร้าวนะคะขายยังไงคะคุณเจี๊ยบค่ะ
ขายพร้อมห้องเช่า18ห้อง
จ้ะ
107ตารางวา25ล้าน
อ๋ออยู่ในเมืองเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องมีห้องเช่าคนเช่าอยู่
มีห้องเช่าด้วยใช่ไหม
คนเช่าอยู่เยอะอยู่เต็ม
อ๋ออันนี้เขายกให้เราด้วยเลยใช่ไหม
ขายยกหมด
ก็เรียกกิจการห้องเช่า
ขายยกหมดเพราะเจ้าของเขาก็อยาก <coughs> เจ้าของเขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นอย่างไร
อ๋ออันนี้เขา เขาเรียกอะไรขายพร้อมห้องเช่าด้วยอยู่ในซอยโยธินพัฒนา ถูกไหม
ใช่
เออก็อยู่ในเมืองนะ
อันนี้อยู่ในซอยโยธินพัฒนา3แยก10มั้ง10หรือ11เนี่ย
สามแยก11
อ่า
นะ
3แยก11
ที่เราเคยมางานกันนะเนาะ
ใช่
เออแถวนี้เนี่ยสะดวกมากเลยอยู่เลียบทางด่วน นะใครสนใจก็ 0859399909
เข้าตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้เข้าไปตรงนี้
อ๋อเข้าไปได้เลยเป็นห้องเช่า
เป็นห้องเช่า
อ๋อ
ซ้ายมือ เข้าไปดูก่อนก็ได้
อ๋อ เราไม่ต้องลงก็ได้นี่เนาะ
เรื่องไปขับไปดู
ใครสนใจเราก็พามาดูได้
ดูทำเลข้างหน้าเป็นฟักโอคลี่
ใช่ก็สะดวกมากนะคุณเจี๊ยบ
ใครอยากได้แบบมีห้องเช่าไว้เก็บกินระยะยาว
ก็สำหรับ
ข้างล่างนี่เป็นบ้านพักเนี่ยห้องพัก
อ๋อ เขาขายหมดเลยเนี่ย
ขายหมดทั้งแปลง
อ๋ออ๋อเขามีห้องเช่าด้วย
นี่ค่ะห้องเช่าสองฝั่ง ฝั่ง
อ๋อเอออันเนี้ยคุ้ม
สำหรับคนชอบ
คนชอบมา เพราะตอนนี้ที่ในกรุงเทพเนี่ยหา
เสือนอนกิน
หาห้องเช่ากันเยอะ ที่นี่เดี๋ยวเรา
เต็มนะคนเช่าเต็ม
คนเช่าเยอะสิ
เพราะว่าแถวนี้มันมีห้างไง
ใช่ใช่ ก็มาถ่ายให้เห็นสภาพห้องเช่า เนาะ มันมีสองตึกเนี่ย ใช่ไหม ก็มีตึกใหญ่
สองตึกสองฝั่ง
นะ
รวมเป็น10นี่นะคะ CDC เลยอ่ะ
อ๋อ อยู่ติดกับบ้านลาดพร้าวเลยนะคุณเจี๊ยบ
ใช่ทางเข้าบ้านลาดพร้าว
ก็ใครซื้อที่แถวนี้นะคะ ก็คุ้ม
ที่มีแต่ขึ้นนะ
ใช่ใช่อยู่ในเมือง นะคะ 0859399909 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคุณเจี๊ยบว่าเบอร์ไหนดี
ติดต่อพี่แนนเลย
0890113444 นะคะ ที่สวยใจกลางเมือง นะคะ พามาดูได้อยู่หลัง CDC เลียบด่วน นะ
อีก
แถวเนี้ย
หนึ่งแยกเจ็ดแยกเจ็ด
เขาก็ประกาศขาย แถวนี้ก็เจริญนะคุณเจี๊ยบ นะ อยู่ซอยโยธินพัฒนา ใครสนใจก็โทรมาได้ค่ะสำหรับลงทุน หนึ่งห้องเช่าเนี่ย เราซื้อแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ เรามาเทคโอเวอร์เลยสองที่สวนกล้วยเมื่อกี้ปลูกกล้วยไว้เต็มเลย ตัดกล้วยขายก็คุ้มแล้วนะ
อีกที่หนึ่งมีร้านขายของชำอยู่ข้างหน้า
เอาอีกที่นึงวันนี้เรามาดูสามที่หลังบ้านดิฉัน
ตรงนี้เลยมีขายของชำมีอะไรก็ปลูก
ตรงนี้เลยใช่ไหม นี่หรือว่า
นี่
ศูนย์สุขภาพชุมชน ใช่ไหมถึงยัง อ๋อ อันนี้เขาขายพร้อมแล้วหรือขายที่อย่างเดียว
ขายที่เขาก็ขายยกแป้งอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ
ขายยกแปลง
ตรงนี้เลย
นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มีร้านขายของชำ อยู่ข้างหน้า อันนี้
อันนี้
เขาขายยกแปลง
ยกแป้ง
วันนี้พามาดูที่ ข้างหน้ามีร้านขายของชำ ใช่ไหม ข้างหลังก็เป็นที่
หนึ่งไร่ 65 ล้าน
65 ล้านใช่ไหม
หนึ่งไร่
เขาขาย1 ไร่ใช่ไหม
น่าจะที่หนึ่งไร่เต็มๆหรือเปล่าพาไปถึงที่
อ๋อ ก็ให้สอบถามได้ นี่ไง ที่เขาสวยพูดถึงอ่ะ ดูสิแถวเนี้ย
ติดคลอง
ติดคลอง โอ้ที่นี่ก็คุ้มนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกลับรถกัน แต่นี่มันก็ไม่ต้องกลับรถนี่มันทะลุได้นี่ ใช่ไหม คะแนนกับคุณเจี๊ยบก็พามาดูที่ที่ซอยโยธินพัฒนา3ในเมือง นะคะเจ้าของเขาก็บอกขาย ทางออกนี่สะดวกมากเลยออกซอยโพธาลัยได้ใช่ไหม
ใช่
ติดบริษัทไทยซิน
ไทสัน
ไทยซัน แถวนี้เนี่ยคือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย นะเขามีสวนกล้วย เรียกว่าซื้อแล้วได้สวนกล้วยฟรีที่นี่40 ล้านเนาะ เหมาะสำหรับทำธุรกิจต่างๆเนาะ
196 ตารางวา
196 ตารางวาใช่ไหม อ๋อ
อืม
ทางออกก็ดีมากเลยนะเจี๊ยบ ใครสนใจนะคะ 0859399909 ค่ะ ขายที่ สวัสดีค่ะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ซอยโยธินพัฒนาตอนนี้เป็นป่ากล้วยใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
คุณเจี๊ยบทั้งหมดเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยนะเนี่ย
ต้นกล้วยนั่น
ที่สวยมากเลย อันนี้เนื้อที่ที่เขาจะประกาศขายใช่ไหม
ใช่
อ่ะถ้าคนสนใจนะคะ ตอนนี้อยู่ซอยโยธินพัฒนา
สาม
3ที่ใจกลางเมือง นะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าซื้อที่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ได้สวนกล้วยอีกเนาะ เอาจริง กล้วยกำลังออกเลยอ่ะคุณเจี๊ยบ
ใช่ สวยงามเลย
โอ้ที่เขาสวยมากเลยตรงเนี้ย ขายเท่าไหร่นะ40 ล้านหรือเท่าไหร่ ถ้าพี่จำไม่ผิด
ใช่แถวนี้
นะคะ ใครสนใจนะคะ
โอ้
0859399909 ค่ะ คุณเจี๊ยบคุณแนนนะคะ พามาดูค่ะ แถวนี้เจริญนะคุณเจี๊ยบ เจริญมากเลยอยู่ใจตุก
หน้าหน้า หน้ากว้าง
หน้ากว้างเท่าไหร่
เอาเจ้าก็ไปสิ
อ๋อ